สวัสดีครับ ถ้าอาการของคุณคือปรับนิ่มแล้วรถมันยุบย่าบมันย้วยครับ ปรับแข็งก็ตึงตัง มันคือปัญหาเดียวกับคันนี้เลยครับ คันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ลูกค้าบอกว่าคันนี้ปรับนิ่มแล้วนะครับ โช้คก็เปลี่ยนมาแล้ว ปรับนิ่มก็ยุบย่าบครับ ปรับแข็งก็ตึงตังเกินไปครับ สุดท้ายแล้วต้องเลือกปรับแข็งเพื่อให้ใช้งานได้ปกติครับ เพราะว่าลูกค้ายกสองมาด้วยนะครับ โช้คสปริงก็เปลี่ยนมาแล้ว เลยมาติด Z-Link เพิ่ม ติดแล้วเป็นยังไง ช่วยเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันครับ
โดยคันนี้นะครับ Step ยกสองสปริงโดบินสันกับโช้ค Profender ครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นแบบเชื่อมกับเสื้อเพลานะครับ เพื่อง่ายต่อการดูแลรักษา เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการทำสีนะครับ เพื่อกันสนิมบริเวณรอยเชื่อม ในการติดตั้งนะครับ บางคันนะครับ ไม่ได้เป็นทุกคันนะครับ จะมีการถีบหรือดันของตัวเพลานะครับ ให้ออกไปด้านซ้ายด้านขวา เราต้องมีการดึงรั้งนะครับ เพื่อให้เพลาอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลาง ก่อนการติดตั้งครับ อันนี้ก็จะเป็นการดึงเพลานะครับ ให้กลับอยู่ในตำแหน่งของ center เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ เราก็จะทำการตัดตัวหัวน็อตนะครับ ที่เกินออกมาหรือที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวนี้นะครับ ไปเบียดกับยางอะไหล่นะครับทำให้ยางอะไหล่เสียหายได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตัดนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาแบบนี้เลยครับ คันนี้นะครับเลือกเป็นสีดำนะครับ ชนิดบูทยางเพื่อเสริมความแน่นหนึบให้กับตัวรถครับ โดยปัญหาของคันนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่านั่งเยอะๆนะครับ ยิ่งนั่งแถวหลังเนี่ยยิ่งมีอาการเวียนหัวนะครับ มีการโยกการโยนที่ชัดเจนนะครับ เคยลองไปนั่งเองครั้งหนึ่งลูกค้าบอกว่าไม่ไหวเลยครับ วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาติดตั้งตัว Z-Link จากเรานะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้เลยครับ หล่อๆ ดำๆดุๆครับ หลังติดตั้งนะครับ สอบถามลูกค้าว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังติดไปนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าแตกต่างชัดเจนครับ นิ่งมากขึ้นอาการย้วยเดิมๆหายไปชัดเจนครับ นั่งสี่คนสบายถือว่าเยี่ยมมากครับ